เหรียญอีกหนึ่งรุ่นมาให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่จื่อพันธมุตโตนะครับ รุ่นเปิดลูก ที่ระลึกเจริญอายุวัฒนมงคล เจ็ดสิบสี่ ปีนะครับ วัดเขาตาเงาะอุดมพรจังหวัดชัยภูมิ ปีจัดสร้างพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ เหรียญสวยนะครับ มือเป็นมือ มือเป็นมือนะครับ ตัวตัดก็สวย คมชัดนะครับ นัมเบอร์หนึ่งห้าเจ็ดหกนะครับ เลขมงคลนะครับ เลขหกนะครับ เจ็ดหก สวยครับ หลวงปู่จื่อนี่ถือว่าเป็นพระสายกรรมฐานที่ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียง แล้วก็มีลูกศิษย์มากมายทั่วประเทศนะครับ น่าเก็บบูชาครับ เหมือนเดิมครับ คอนเซปต์เราพระหลักร้อยพุทธคุณหลักล้านครับ